สวัสดีครับผมตั้ม RegentHome Car นะครับกลับมาเจอกับผมอีกรอบหนึ่งนานๆก็จะได้ทำคลิปทีวันนี้มี Toyota Altis Hybrid หนึ่งจุดแปด นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมประหยัดน้ำมันมากเพิ่งผ่านวันสงกรานต์เทศกาลมาทุกคนกลับบ้านหาภูมิลำเนาครอบครัวนะครับที่เป็นที่รัก ใช้ค่าน้ำมันเยอะโซน สองสามพันแน่นอนแต่มีคันนี้ประหยัดแน่นอน ทุกคนอาจจะเห็นว่า Altis เนี่ยเป็นรถแท็กซี่เป็นรถแบบว่ารถไม่สวยนะครับแต่แท็กซี่ <laughs> Altis คันนี้ถูกดีไซน์ออกใหม่มาหมดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบ นี่จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยจะเป็น HYBRID แล้วทุกอย่างกระจงกระจงกระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้ากันชนฝากระโปรง ทำใหม่หมดเลยดีไซน์เขาออกมาได้สวยมากลงตัวนะครับเป็นเหมือนแบบรถผู้บริหารเลยประหยัดน้ำมันด้วยก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไปบ้างจากเจ้าคันเก่ากับคันใหม่ เนี่ยครับโลหนึ่งนะครับโลโก้ ถ้าเป็น HYBRID โลโก้ TOYOTA จะเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ เป็นไงล้ำๆโลโก้จะล้ำๆ เนี่ยจะรับรับมาด้วยโครเมียมนะครับเออกระจังหน้าเขาจะไม่ใหญ่เหมือนเหมือนตัวเก่านะตัวเก่าจะมีสาม สามชิ้นนะครับตัวใหม่จะมีชิ้นเดียวเป็นโลโก้มาเลย ตัดมานะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยพวกไฟตัดหมอกพวกไฟก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยของเก่าจะเป็นไฟตาเพชรธรรมดานะครับแต่ของใหม่จะถูกจัดเปลี่ยนมาหมดแล้วคันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ในตัวมีไฟหรี่ในตัว ก็คือหลอดหลอดเนี่ยสว่างแน่ก็คือคุณสตาร์ทปุ๊บไฟ แอล อี ดี จะวิ่งเหมือนพวก Accord คือจะวิ่งเหมือนพวก Accord ติดตลอดนะครับก็คือทำให้เหมือนเป็นแบบว่ารถผู้บริหารรถหรู ตัดมาด้วยนี่ครับไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกไม่ได้เป็นหลอดเสียบนะครับไม่ได้เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับไฟตัดหมอกมันเป็น แอล อี ดี มาให้ก็คือสวยมาก ลงตัวสุดๆนะครับก็รับมาด้วย ตัว C เป็นโครเมียมของเขาแต่ถามว่าทำไมกระจังหน้าทำไมกระจังหน้ามันมันดูใหญ่จังก็เพราะมันเป็น HYBRID นะครับ HYBRID มันมีแบตอีกแบตลูกหนึ่งนะเพราะเป็นแบตแบตประหยัดน้ำมันนะครับก็คือแบบช่วยให้ไฟฟ้าหมุนเวลาวิ่งก็คือมันต้องทำกระจังใหญ่หน่อยเพราะห้องเครื่องมันอาจจะแน่นนิดนึงทำให้ลมมัน flow วิ่งเข้าห้องเครื่องได้ปกติความร้อนจะไม่มีปัญหานะครับมาต่อมาเข้าข้ามแก้มมั่งบางคนหน้า เห็นไหมจะดีไซน์ใหม่หมดเลยจะดีไซน์ใหม่จะคือลายนงลายน้ำของเส้นเนี่ยจะรับกันหมด คือจะรับกันหมดจะไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่ามันจะดีไซน์แบบลายทรงลายเส้นมันจะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ใหม่หมดเลยนะครับก็ ข้างๆก็จะมีโลโก้ HYBRID นะครับ ก็ล้อมาที่ล้อล้อเอ็นลอยเป็นขนาดขอบสิบเจ็ดนะครับล้อเอ็นลอยนี่ให้มาดีกว่าตัวเก่าเพราะตัวเก่าอ่ะผมจำได้มันจะเป็นขอบสิบหกรหัสรหัสล้อตัวเก่าจะเป็นสองศูนย์ห้า สิบหก หกไอ้สองศูนย์ห้า หกห้า สิบหกนะครับเป็นเป็นล้อปีสิบหกแต่ปีนี้เป็นล้อปีสิบเจ็ดมาแล้ว นี่เป็นล้อปีสิบเจ็ดมาแล้วนะครับก็จะเป็น รหัสยาง สองสองห้า สี่ห้า สิบเจ็ดนะครับคันนี้รัดมาด้วยยาง Bridgestone อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่นะครับปียี่สิบสามก็ใช้ได้อีกยาวๆล้อก็ใหม่ๆไง ต่อด้วยประตู ประตูเนี่ย เป็นไม่ให้เป็นระบบเป็นไม่ให้เป็นกุญแจปิดแล้วนะครับเป็น keyless แล้วประตูปิดปิดเปิดอัจฉริยะเป็นไง ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้กุญแจเพื่อจะไขไม่จะกดเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็ เวลาขึ้นห้างแบกของเยอะๆคุณผู้หญิงถือของมือล้วงเปิดได้เลย นี่คือเปิดแล้วนะครับเป็นกุญแจ keyless มีปุ่มล็อกตรงนี้มากระจกมองข้าง กระจกมองข้างเนี่ยผมชอบมากคันนี้จะดีไซน์ออกมาเป็นกระจกอยู่บนไฟเลี้ยวแล้ว คืออันเก่าก็มีแต่อันเก่าใหญ่ๆหน่อยแต่อันนี้มันจะเล็ก รุ่นเก่าก็ใหญ่รุ่นเก่าก็มีอันนี้จะดีไซน์มันเล็กลง มีไฟเลี้ยวในตัว มีเซ็นเซอร์เตือนชนแล้วก็มีเซ็นเซอร์เวลาหลับในนะครับเวลาเราหลับในเกิดหลับในขับรถไกลๆนานๆใช้เวลาหลายชั่วโมงเราหลับในอะรถเราจะเบนออกเลนใช่ไหมครับจะมีเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันจะดึงพวงมาลัยกลับมาให้แข็งเพื่อไม่ให้เราออกจากเลนแล้วมันจะเตือนเรา อ่าถามว่า save อุบัติเหตุได้ไหม save ได้ในระยะหนึ่งถ้าคุณไม่หลับในขับนะ มาเรามา ฝั่งข้างหลังมั่ง ข้างหลังเนี่ยจะไม่มีอะไรเลย ก็เหมือนเดิมหมดลายลงลายน้ำจากข้างหน้าจบไปยันข้างหลังนะครับยาวๆก็มีคิ้วโครเมียม จากข้างหน้าไปข้างหลังก็คือยาวๆคือเขาออกดีไซน์ได้ลงตัวเวลานั่งกระจกหลังนะครับส่วนมาก รถเก๋งบางบางบางชนิดนะครับอย่างพวกเอาพูดตรงๆเลยอย่างแบรนด์ Honda หลายๆรุ่นนะครับอ่ากระจกกระจกแถวเนี่ยครับมันจะช่องมันจะเล็กอันนี้ช่องช่องมาใหญ่ถ้าถามว่านั่งนั่งพิงเบาะไปแล้วมองออกข้างอ่ะก็คือมันจะได้อรรถรสไม่เหมือนซีวิกนะครับคือโดมกระจกมันใหญ่มาก มาต่อด้วยด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยด้านท้ายไฟเบรกหลังจะเป็น แอล อี ดี นะครับไม่ใช่เป็นหลอดลูกแกะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นหลอดของไอตาเพชรนะครับไม่ใช่เป็นหลอดไฮโดรเจนธรรมดาเป็น แอล อี ดี มาด้วยไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟถอย แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโครเมียม โลโก้ Toyota Hybrid จะเป็นสีฟ้าอยู่แล้วก็ถามว่าสวยไหมก็ดูเดี๋ยวรับรับจากไฟขึ้นมาอย่างนี้โครเมียมเนี่ยรับ ก็คือดีไซน์มันสวยมาก มีกล้องหลังในตัว มีกล้องหลังถ้าผมจำไม่ผิดนี่มีกล้องหลัง มีกล้องหลังมี park sensor ถามว่าครบไหมครบมากก็คือถามว่าบางแบรนด์เนี่ยให้กล้องหลังมาไม่ให้ park sensor บางบางบางแบรนด์ให้ park sensor มาไม่ให้กล้องหลังแต่ Toyota ให้อ่ะ Toyota Altis เนี่ยรุ่นเนี่ยให้ครบทั้งกล้องหลังทั้ง park sensor นะครับมา ห้องเก็บของสัมภาระ ถามว่าค่อนข้างใหญ่ไหม ใหญ่กว่าเดิมเยอะ ทาง Toyota ออกแบบมาใหญ่กว่าเดิมเยอะ ถาดยางอะไหล่สวยมากนะครับยางอะไหล่ไม่เคยเหยียบพื้นบนโลกเท่ากับรถคันนี้ไม่มี ประสบปัญหาเรื่องการยางแตกหรือยางระเบิดนะครับก็ยางอะไหล่ไม่เคยใช้เลย ก็ดีไซน์ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับสวยๆงามๆก็ทุกอย่างดีไซน์ออกมาหมดก็เดี๋ยวพามาดูฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านในนะครับด้านซ้ายเนี่ยทุกอย่างจะเป็นเหมือนกันหมดก็คือโลโก้ โลโก้ไฮบง HYBRID ลายลงลายน้ำมือจับ keyless โครมงโครเมียมคือเหมือนกันหมดจะเหมือนกันถ้าอันไหนไม่เหมือนกันคือคันนั้นแปลกเอออันนั้นรถโดนมามาพาดูข้างในเดี๋ยวข้างในเนี่ย ข้างในคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่มีจงมีจอนะครับสวยๆงามๆเดี๋ยวพามาดูมา ต่อด้วยข้างในเนี่ยเนี่ยผมชอบข้างในมากข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะเหมือนเหมือนเหมือนเบาะรถซิ่งเลยเหมือนเบาะรถแข่งอ่ะพวกเบาะลิคาโลลิคาโลเนี่ยจะเหมือนกันก็ข้างในนะครับเข้ามาจะเป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัย multifunction ฝั่งนี้ก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับฝั่งนี้ก็เป็น park sensor อย่างที่ผมบอกเซนเซอร์เตือนชน cruise control โหมดต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งขวาตามมาด้วยจอนะครับจอเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูจอเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วมาแล้ว ไม่ต้องซื้อจอ Android ใส่รองรับ Apple CarPlay ทุกอย่างรองรับหมดนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยตรงนี้ รุ่นเก่าไม่มีนะแต่รุ่นนี้ราคาไม่แพงด้วยเนี่ยสตาร์ทแล้วนะอันนี้คือระบบ HYBRID เขาสตาร์ทแล้วเสียงจะไม่มีถามว่า สู้รถไฟฟ้าได้ไหม ถามว่าสู้รถไฟฟ้าได้ไหมผมบอกว่า ผมถามว่าสู้ถ้าถามผมอะตั้มพี่จะซื้อรถคันนึงอะ จะซื้อรถจะซื้อรถไฟฟ้าหรือรถ HYBRID ถ้าผมเชียร์ผมเชียร์เป็น HYBRID นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่า HYBRID อยู่กับประเทศไทยประมาณสิบกว่าปีแต่รถไฟฟ้าเพิ่งเข้ามาเมื่อ สองสาม ปีข้างในเนี่ย จะเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าแล้วถามว่าพี่ไอ้ปุ่มเนี่ยใช้ยังไงเดี๋ยววันเดี๋ยวตอนที่ไปลองรถเดี๋ยวผมใช้ดูลูกค้าบางคนไม่รู้จักนะใช้รถประมาณห้าปีเนี่ยใช้รถประมาณสามปีห้าปีเนี่ยไม่เคยรู้จักว่าปุ่มเนี่ยคือปุ่มอะไรเดี๋ยวผมพาไปพาไปใช้แล้วนี่ระบบ อี วี เซ็นเซอร์กันถลายทุกอย่างครบคันนี้อย่าลืมนะครับ มาต่อคันนี้เลย ต่อนี่กล้อง มีเน เป็นไง ไอ้ราคารถหลักแสนมีเน แอร์เป็นดิจิตอลทุกอย่างครบเบาะซิ่งเบาะเหมือนเบาะซิ่งระบบ อี วี เป็นไงหล่อๆ เบาะไฟฟ้านะอย่าลืมนี่เบาะไฟฟ้านะ ราคาห้าแสนกว่าได้เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ซ้ายขวา ปรับได้นะ ขึ้นลงไฟฟ้านะครับมีแอร์แบ็กคู่มีแอร์แบ็กด้วยมีแอร์แบ็กประมาณเท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกมีแอร์แบ็กหกใบนะที่มองเห็นคร่าวๆในสายตาที่ยังไม่ได้ค้นอีกนะ หล่อๆก็เดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วภายในก็มีประมาณนี้ช่องวางกงช่องวางแก้วระบบแอร์ดิจิตอล มี navigation พวงมาลัย multifunction cruise control เซนเซอร์เตือนชน เกียร์ออโต้ ที่ชาร์จแบต แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมลืมอีกอย่างหนึ่งมีระบบนาโนด้วยนะนี่ระบบนาโนเป็นระบบอะไรกรองฝุ่นแบคทีเรีย พี เอ็ม สองจุดห้า โควิด คือเป็นไง ราคา ห้าแสนอย่างก็ได้รถพยาบาลมาขับ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวพาไปดูว่าภายภายในเนี่ย เวลานั่งกันสามคนถ่ายคลิปสบายไหมอัตราการเร่งดีไหมระบบกินน้ำมันดีไหมเดี๋ยวพาไปพูดเลยว่าระบบกินน้ำมันอ่ะกี่กิโลลิตรตอนวิ่งเดี๋ยวจะคำนวณออกมาให้ดูว่ารถคันนี้ประหยัดประหยัดที่ผมอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปไหมเดี๋ยวพาไปดูปะเอาไป test drive กัน มาครับก็ตอนนี้มาอยู่ในรถนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูสมรรถนะการขับขี่นะครับ ทุกอย่างของรถว่ารถดียังไง อัตราการเร่งดีไหมประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังขับอยู่อยู่ประมาณหกสิบ ถามว่ามีกระแทกเวลาขึ้นคอสะพานมีดังมีนู่นมีนี่ไหมไม่มีนะครับ แล้วคราวนี้ช่วงล่างตอบสนองกับใช้ชีวิตในกรุงเทพนะครับก็ ประหยัดน้ำมันไหมก็ศึกษามานะครับ ออกโรงงานจากศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสามกิโลลิตรนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะประมาณตีสักประมาณยี่สิบเอ็ดผมให้ประมาณยี่สิบเอ็ดดีกว่า เพราะไม่รู้ว่าลักษณะการคนขับของคนครับไม่เหมือนกันก็ผมตีคร่าวๆกลางๆประมาณยี่สิบเอ็ดประหยัดมาก เพราะ มันเป็น HYBRID ด้วย ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ก็เราลองดูว่าคันเนี้ยมันมีระบบอะไรมั่ง เวลาเปลี่ยนเลน ถ้าเราไม่ไม่ตบไฟเลี้ยว มันจะร้องยังไง มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับ
ลุยยาวได้เลย
นี่ก็เวลา เปลี่ยนเป็น E จาก อี วี จากใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะครับ ก็จะมีเสียงหน่อยนึง แต่ถ้าเป็นใช้ อี วี อยู่วิ่งในเมืองนะครับ วิ่งในกรุงเทพเนี่ย เสียงก็จะหายไปนะครับ เสียงยังเงียบๆเหมือนรถไฟฟ้า ก็เลยผมใจผมไม่อยากจะเชียร์ให้ท่านผู้ชมอยากเล่นพวก HYBRID มากกว่า เพราะมันอยู่กับประเทศไทยประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่รถไฟฟ้าเพิ่งเข้ามาได้ สองสาม ปี ระบบมันอาจจะยังไม่เสถียรพอ การเติมน้ำมัน การชาร์จแบตมันอาจจะไม่ดีพอ เพราะ ปั๊มแต่ละปั๊ม มันก็มีหัวจ่ายน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เขาแค่เอาอุปกรณ์เสริมพวกชาร์จแบตเข้าไปไว้แค่ สามสี่ ตัวต่อปั๊มนะครับ ก็เวลา เทศกาลหยุดยาวไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ ถ้าไปภาคกลางช่วงสอง สองร้อยโล สามร้อยโลคือปกติ แต่ถ้ามากกว่านั้นคือ สี่ร้อย กว่าโลครับ สี่ร้อย กิโล ห้าร้อย กิโลมันต้องจอดชาร์จ มันก็ยังถามว่าประหยัดไหมการชาร์จมันประหยัด แต่ถ้าคุณชาร์จประมาณชั่วโมงนึงหรือว่า สี่สิบห้า นาที แต่คุณต้องมานั่งรอกินข้าว นั่งรอกินข้าว กินกาแฟ กินนู่นกินนี่ในปั๊มก็ มันก็ประมาณเนี้ยครับ ตกอยู่ค่าเหมือนประมาณน้ำมันเหมือนกัน พอชาร์จแต่รอบก็ประมาณสามร้อย สองร้อย สามร้อย แต่คุณกินข้าวในปั๊มกินกาแฟในปั๊มก็โดนแก้วร้อยกว่าบาทแล้ว ข้าวอีกก็โดนสองสามร้อยแล้วครับ ถ้าไปหลายคนก็อาจจะโดนเป็นพัน ก็ เติมน้ำมันดีกว่า เติมเสร็จปุ๊บก็ออกจากปั๊มเลย เหมือนแบบว่าเราซื้อเวลาไม่ต้องไปนั่ง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปนั่ง ให้มันแบบว่า เสียเวลานะครับ ถ้าคุณรีบไปไหนก็ใช้น้ำมันดีกว่า หรือไม่ก็เป็น HYBRID ประหยัดด้วย เป็นทางอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้คนยุคใหม่ลองมาใช้นะครับ เพราะมันอยู่ประเทศไทยนานแล้ว ระบบระบบส่งระบบซ่อมวงแบตเนี่ยมันมันเข้าถึงกันได้ได้แล้ว เห็นปะ เนี่ยคือเวลาเรา เราเบียดเลนแต่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ เราออกจากจาก ผมจะพูดไงอ่ะเซ็นเซอร์รถอ่ะมันจะมีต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 ามเส้นนะครับมันจะวิ่งไปตามเส้นถ้าเราเปิดเราเลี้ยวแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะดังและพวงมาลัยมันจะแข็งมันจะไม่ให้ไม่ค่อยให้เราเลี้ยว เราต้องฝืนมันเนี่ยผมทำให้ดูเนี่ยป่ะมันเตือนแล้ว เห็นป่ะมันเตือนแล้วเราเหยียบเส้นอยู่ เนี่ยมันเตือนอยู่แล้ว มันก็จะเตือนอย่างนี้คือระบบระบบความปลอดภัยคันเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนว่ารถเหมือน รถรถแบรนด์แบบเทียบเท่ากับ Civic นะแต่คือมันเป็นแบรนด์ของพวก Camry Accord เลยราคาแบบประหยัดด้วย เนก็มีทุกอย่างมีครบนะครับเป็นจอสัมผัส แล้วก็เป็นแอร์ไฟฟ้าแล้ว ก็เดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นอีกก็คือกล้องถอย ก็เดี๋ยวพาจอด พวกห้างพวกตามห้างเดี๋ยวพาไปดูกล้องถอยว่ามันชัดขนาดไหนกับรถคันนี้นะครับราคา ป้ายแดงอยู่ล้านต้นล้านหนึ่งแสนแต่อยู่ที่มือสองอยู่ที่ห้าแสนเก้าเก้าหมื่นเก้าพันแล้วก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง สภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับรถคันนี้ ป่ะเดี๋ยวพาไปดูรีบไปเลย แต่มาดูกล้องหลังเห็นปะกล้องหลังนี่ชัดมาก อย่างพวกแบบว่ารถ หลักสองสามล้าน มีเซ็นเซอร์เตือนชนด้วย มันให้มาครบอ่ะ มันให้มาครบอ่ะคันเนี้ยทั้งเซ็นเซอร์เตือนชนทั้งกล้องถอย เห็นไหม มีขีด มีขีดแล้วเราถอย เห็นปะมันก็มันกล้องมันไม่หลอกตานะ เนี่ย จบ ขับง่ายเซ็นเซอร์ทุกอย่างมีหมดเนี่ยขนาดเนี่ยอ่านี่เซ็นเซอร์นี้ก็ได้ เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันเป็นเซ็นเซอร์ลมยางคือลมยางอ่อนนะเนี่ยมันเลยโชว์ถ้าเราเติมกลับไปปุ๊บมันก็กลับมาเป็นปกติมันก็ไม่โชว์แล้ว ผมได้ลองขับมาสักพักหนึ่งแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เซ็นเซอร์หนึ่งเวลาเราหักเลี้ยวหักพวงมาลัยอ่ะเวลาเปลี่ยนเลนนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนรถบางยี่ห้อรถบางรุ่นนะครับมันจะไม่มีเซ็นเซอร์เตือนชนก็ได้ขับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับระบบการทรงตัวค่อนข้างที่จะดีมากนะคันนี้มันมีเซ็นเซอร์เวลาเรา เปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเห็นไหมพวงมาลัยเซ็นเซอร์จะดังเตือนเราแล้วพวงมาลัยมันจะแข็งไม่ให้เราเปลี่ยนเลนทันทีนะครับถามว่าระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีไหมผมบอกว่าค่อนข้างดีมากนะครับคันนี้ สุดยอดเลยครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับเป็นระบบ HYBRID ที่มีระบบ safe เราได้อย่างชัดเจน ทำให้เกิดโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างยากหรือน้อยเลยแหละในมุมมองผมนะผมมองว่ารถยนต์ อี วี ดีไหมผมมองว่าดีมากนะแต่สภาพอากาศและสภาพถนนในประเทศไทยคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับไม่เชื่อคุณลองไปหาข้อมูลดูผมก็เลยอยากจะมาแนะนำ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ที่ตอนนี้ราคาทางเต็นท์ผมนะครับถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายแดงขายที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทผมผมขายที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดอัตราประหยัดการกินน้ำมันก็ถูกกว่าเยอะ อัตรากินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลลิตร ถ้าสนใจติดต่อทุกช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยครับสวัสดีครับ